รักแรมร้างราจะพาใจนาง ชื่นชื่อจือจางห่วงนางไม่หาย
พี่กินแบบนี้ทุกคืนเลยเหรอ
ทิ้งไอ พวนพิษ ของจิต เศร้าอยู่ไม่ว่า
กินเหมือนเดิมทุกคืน
แม่รักลายเหมือนพี่นี่ใจนะ
ฟังเพลงวิทยุช่องเดิมทุกวัน ทำทุกอย่างซ้ำๆกัน ไม่เบื่อบ้างเหรอพี่ นี่ ผู้หญิงถามแล้วไม่ตอบมันเสียมารยาทนะรู้ไหม
พี่ขอโทษ
<laughs> นวลมุกอะพี่
พี่ไม่เบื่อหรอก ก็ ชอบอย่างนี้แหละ ไม่อยากไปกินร้านอื่นกลัวจะไม่อร่อยเหมือนร้านนี้
ก็จริงของพี่เนาะ ถ้าเกิดเจอของที่ถูกใจแล้วก็ไม่ต้องหาอย่างอื่นอีก พี่ แบ่งของนวลไปกินสิ นวลกินไม่หมดหรอก ดึกแล้วเดี๋ยวอ้วนด้วย
ใจ น้องนางรักไม่จางไม่ห่างเลย